บัตรคนจนเช็คด่วนนะคะ ตอนนี้เตรียมรายชื่อเข้าระบบเตรียมรับสิทธิ์อัตโนมัติจริงหรือไม่เดือนมีนาคมนี้นะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้เกดมาอัปเดตในเรื่องของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐให้ทุกคนได้ทราบค่ะ ล่าสุดมีหลายๆคนสอบถามมานะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีรายชื่อแล้วหรอเข้าระบบแล้วได้อัตโนมัติเลยไหมเตรียมรับสิทธิ์ต่อเนื่องเดือนมีนาคมเลยหรือเปล่านะคะ วันนี้มาไขข้อสงสัยให้ทุกคนได้ฟังนะคะ และถ้าใครฟังจนจบคลิปนี้แล้วนะคะ คิดว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากบอกต่อฝากกดแชร์กันด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเช็คข่าวล่าสุดการสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ กลุ่มที่จะได้เงินอัตโนมัตินั้นนะคะ บอกเลยว่าไม่มีกลุ่มไหนนะคะ จะได้รับเงินอัตโนมัติค่ะ ทุกคนจะต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติเช่นเดียวกันนะคะ กระทรวงการคลังก็ได้ชี้แจงไว้ล่าสุดค่ะ ซึ่งข้อมูลนี้นะบอกไว้ว่าผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ตอนนี้นะคะ มีการนำรายชื่อเข้าไปคัดกรองรอรับเงินในบัตรรูดซื้อของนะคะ นั่นหมายความว่าเราจะต้องผ่านการคัดกรองตามเกณฑ์ตามเงื่อนไขโครงการลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 เช่นเดียวกับคนอื่นๆนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ค่ะ เขาจะนำข้อมูลของเราไปอัตโนมัติเลย คนที่จะต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคนที่ยังไม่เคยมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อน หรือว่าเคยได้ไปแล้วนะคะ แต่ว่ารอบล่าสุดไม่ได้ หรือคนที่เพิ่งจะอายุครบ 18 ปีเนี่ยสามารถลงทะเบียนบัตรคนจนได้ คาดว่ากลุ่มนี้ก็มีประมาณ 10 ล้านคนค่ะ ก็จะเตรียมให้ลงทะเบียนในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย เดือนมีนาคมนี้เนี่ยได้ลงทะเบียนกันแน่นอน โดยช่องทางการลงทะเบียนนะคะ ในเบื้องต้นเนี่ยน่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครยังไม่มีนะคะ หรือว่าใครยังไม่เคยศึกษาในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐเลยก็สามารถดาวน์โหลดมาได้นะคะ ดาวน์โหลดจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Play Store หรือว่า App Store ค่ะ ดาวน์โหลดมาแล้วลงทะเบียนเข้าใช้งานนะคะ เข้าไปดูได้เลยว่ามีสิทธิประโยชน์อะไร มีบริการอะไรให้เราได้ใช้บ้าง นอกจากลงทะเบียนเงินหมื่นแล้วนะคะ ลงทะเบียนบัตรคนจนก็น่าจะลงในนี้ด้วยนะคะ รวมไปถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ เบี้ยยังชีพของเรานะคะ ข้อมูลต่างๆรวมอยู่ในนี้เลยค่ะทุกคน ส่วนวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วค่ะ ก็ต้องสแกนบัตรประชาชน สแกนใบหน้าผู้ใช้งานนะคะ และก็กำหนดบัญชีผู้ใช้งาน กำหนดรหัสผ่านเพื่อเริ่มใช้งานค่ะ และหลังจากนั้นก็ใช้งานได้ทันทีนะคะ มีบริการต่างๆมากมายอยู่ในแอปพลิเคชันทางรัฐเลย และคนที่จะสามารถลงทะเบียนหรือว่าผ่านเกณฑ์บัตรคนจนรอบใหม่นี้ได้นะ จะต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะคะ หรือว่าภายในครอบครัวรวมกันแล้วเฉลี่ยแล้วก็ต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งบุคคลในครอบครัวเนี่ยก็จะรวมไปถึงผู้มีรายได้น้อยผู้สูงอายุและก็ผู้พิการด้วยนะคะ ส่วนทรัพย์สินเนี่ยก็จะต้องเป็นเงินฝากตราสารหนี้ต่างๆ หรือว่าสลากไม่เกิน 100,000 บาท เฉลี่ยในครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันนะคะ รวมไปถึง อื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ หรือที่ดินเนี่ยก็จะต้องเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ ต้องไม่มีบัตรเครดิต วงเงินกู้บ้านนะต้องไม่เกิน 1.5 ล้านบาท วงเงินกู้ซื้อรถนะคะไม่เกิน 1 ล้านบาท และต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการ พนักงานราชการ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองนะคะ รวมถึงสสและก็สวด้วยนะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเกดมาอัปเดตให้ ตอนนี้ยังไม่มีประกาศอะไรเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนยังสามารถติดตามข่าวสารกันได้เรื่อยๆค่ะ หากมีข้อมูลมาใหม่นะคะเดี๋ยวเกดมาอัปเดตให้แค่เพียงกดติดตามกันไว้นะคะสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ค่ะ คิดว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากบอกต่อฝากกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ